จะว่าแล้วกระเป๋าใบเล็กถือว่าเป็นใบที่นิยมนะคะ แล้วใบไหนล่ะคะ ถึงจะตอบโจทย์ทุกคน มาดูคลิปนี้กันดีกว่าค่ะว่าใบไหน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเบนอีกแล้ว วันนี้เบนมาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ของตัวกระเป๋าค่ะ ตาม Instagram นะคะ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ เดี๋ยวเบนน่ะจะขึ้น Instagram ยาวๆเลย ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่เพิ่งมาดูนะคะ ไปกดไลค์หรือไปกดติดตามนะคะ เพื่อรับข่าวสารที่เบนจะอัปเดตเกี่ยวกับกระเป๋าค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมีภาพหลุดออกมานะคะมาค่ะ ก็จะมีทั้งเรื่องราวของเบนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวอัปเดตกระเป๋านะคะ นอกจากนั้นเพื่อนๆก็ยังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ โดยส่วนตัวแล้ววันนี้นะคะเบนก็เปิด unbox ไปสำหรับตัวใบเล็กนะ ตัว Chanel 21B ในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นตัวตุ้มสีทองเนาะซึ่งหลายๆคนนะคะก็มีทั้งชอบและไม่ชอบ แต่ว่ามาถึงใบเด็ดที่เบนอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือใบนี้ ซึ่งเบนบอกแล้วว่าเบนน่าติดตามใบนี้มาเลย เพราะว่า 1 ต้องบอกก่อนเลยว่าเราอะเป็นคนที่ว่าไม่ว่าจะซื้อ lambskin calfskin เราก็ยังคงที่จะชอบ caviar skin นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเราจะเสียเงินให้กับการซื้อกระเป๋าชาแนลสักใบเนี่ย การที่เราจะซื้อกระเป๋าหนังที่ไม่ค่อยทนเนี่ยเบนก็คือก็เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าชอบสี แต่ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้เลือกนะคะ หลาย ๆ ใบเนี่ยก็คือจะมองว่าจะสะสมหรือเก็บรักษาหรือชอบเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคาเวียร์เลย วันนี้มาพูดถึงใบเด็ดนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะเบนอะก็บอกเล่าเรื่องกระเป๋าใบนี้ใน Instagram อยู่แล้วว่าโอเค เราก็ตามหากระเป๋าใบนี้เช่นเคยนะคะ เพราะว่าเราก็จะใช้เวลาหนึ่งในการตามหากระเป๋าเพื่อได้ราคากระเป๋าที่ดี ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะแพงหน่อยแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าโอเค เรามา unbox กันเลยนะคะสำหรับกระเป๋าซีซั่นนี้ก็คือตัว Chanel 21B เป็นซีซั่นที่ 4 แล้วนะคะ เป็นคอลเลกชันที่ 4 ซึ่งเหลืออีก 2 คอลเลกชันนะคะ ที่กำลังจะออกนะคะ ก็ติดตาม Instagram ก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าใบไหนเนี่ยเป็นใบที่น่าซื้อน่าลงทุน เพราะหลายคนมีคำถามนะคะ ถึงเรื่องกระเป๋าที่น่าลงทุนมาตลอดซึ่งเบนก็จะตอบไปอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเหมือนเดิม การซื้อการขายก็ไม่ได้จะคล่องนะคะ ก็ต้องพิจารณาในการเลือกซื้อนิดนึงละกัน ส่วนวันนี้นะคะที่จะมาพูดถึงก็คือกระเป๋าใบนี้ค่ะ คือเบนบอกเลยว่าเป็นไซส์จิ๋วที่มีฟังก์ชันเหมือนกันทุกๆใบนะคะ เหมือนกันคืออะไร คือเบนสังเกตว่ากระเป๋าทรงแบบนี้นะคะ แบนๆเนี่ยจะถูกออกมาไซส์ใกล้เคียงกันค่ะ ไม่มีความแตกต่างกัน คือถ้าไม่แตกต่างก็คือจะเล็กไปเลย หรือว่าแบบอาจจะใหญ่ไปเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไซส์นี้เลยเนาะ ก็คือในเรื่องของการใส่ของเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่เท่าๆกันค่ะ ไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากนัก แต่ฟังก์ชันพิเศษของมันของใบนี้ก็คือเรื่องของตัว โซ่เนี่ยค่ะที่เบนอะพยายามพูดถึงกับเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าโคโค่ซึ่งมีความเป็น limited คือมีความเป็นชาแนลแล้วก็ตัวโคโค่ซึ่งเป็นว่าตัวเนี้ยมันดูพิเศษนะคะในความรู้สึกของตัวเองแล้วความพิเศษของมันเนี่ยจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือปกติเราเปิดออกมาเนี่ย มันจะมีแบบมันจะเป็นที่ล็อกแบบนี้เดี๋ยวเบนจะให้ดู มันจะเป็นที่ล็อกแบบนี้อะค่ะส่วนใหญ่อะค่ะตัวใบเล็กเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะทำให้เราอะปรับสายไม่ได้แต่รุ่นนี้นะคะก็คือสามารถทำสายได้หลายแบบแล้วก็มีสามารถเก็บสายได้ซึ่งอันนี้คือข้อดีมากเพราะว่าตัวตรงนี้มันเลื่อนได้นะคะแล้วมันก็สามารถที่จะไป cross เอวได้ก็คือสามารถทำอะไรได้หลายรูปแบบถ้าพูดถึงสีของน้องเขาอะค่ะคือตัวสีนี้เนี่ยถ่ายรูปเท่าไหร่ลงแบบรีวิวเท่าไหร่มองในกล้องเนี่ยคือไม่สวยเลยคือตัวจริงน้องเนี่ยจะเป็นสีชมพูแบบชมพูนมนมอ่อนๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วจะไม่เป็นสีแบบ light purple คือแบบเป็นว่ามันไม่ใช่เลยเป็นคิดว่ามันเป็นชมพูอ่อนสีเผือกหรือสีอะไรที่มันแบบมันต้องเห็นด้วยตาค่ะถึงจะเข้าใจว่าเออสีน้องเขาสวยนะคะแล้วในส่วนของ texture ของตัวหนังอะคือนางเป็นแบบคาเวียร์ไงคือมันจะบอกเลยว่าการที่เป็นคาเวียร์เนี่ยคือมันสวยมันแบบ คือทุกครั้งที่ได้ออกมามันก็คือสวยแล้วก็คือ texture ตรงนี้จะเหมือนกันนะคะเกือบทุกๆใบเลยก็คือจะเป็นเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของสายสะพายที่เบนมีความรู้สึกว่ามันแตกต่างเบนจะสะพายให้เพื่อนๆดูว่าตัวโซ่ของมันเนี่ยมันมีความสั้นระดับไหนแบบที่ไม่ปรับ คือเบนต้องบอกก่อนเลยนะคะตัวโซ่ตัวนี้คือถ้าไม่ได้ปรับก็คือประมาณนี้ซึ่งน้องกลมๆอะค่ะที่เบนได้มาคือมันจะยาวกว่าแบบนี้นะคะซึ่งเหมือนกับว่าไซส์กลมๆเนี่ยคือเบนขายออกไปแล้ว1ใบนะคะตอนนั้นนะที่ขายสีแดงซึ่งเป็นช่วงแรกๆของตัวกลมๆที่ออกมาเลยอะค่ะก็ขายไปถูกมากแล้วก็คือตามหาน้องม่วงมาค่ะอยากที่จะได้เป็นแบบ vanity แต่ว่าหายากไงแต่ว่าได้นี้มาก็โอเคก็คือจะบอกว่าตัวสายอะค่ะถ้ามันปรับไม่ได้ เนี่ยมันจะยาวแบบนี้นะส่วนมากทุกใบที่ปรับไม่ได้จะเป็นแบบนี้ คือเบนน่ะจะต้องแก้ปัญหาของตัวปรับแบบนี้เบนจะต้องม้วนแบบเนี้ยให้ต่ำลงแล้วมันจะได้ไซส์ที่แบบอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเต่อขึ้นนะมันก็จะไม่พอดีเพราะว่าเราต้องม้วนเก็บแบบนี้ถูกไหมคะ แต่มาพูดถึงตัวใบนี้คือเราพยายามจะใส่สายให้มันเข้ากันก็คือมันมาถึงมันได้ทรงนี้แล้วมันสามารถปรับสายให้สั้นลงได้บางคนอะนะคะก็เอาสายเนี่ยมาคอสแบบนี้นะคะเนี่ย ตัวสายเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ค่ะคือซึ่งมันผิดกับตัวใบสีเทานะคะคือใบสีเทาที่เบนรีวิวไปก่อนหน้านี้สายมันเนี่ยคือถ้ารูดสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนมเบนเนี่ยค่ะใช่แต่คือรุ่นเนี้ยมันก็คือต่อให้เราทำให้สั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ช่วงนี้ซึ่งถ้าใครที่แบบเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆกันนะคะก็คือจะอยู่สายที่แบบโอเคเลยอะคือขนาดเบนเป็นคนแบบตัวไม่เล็กนะถือว่าเป็นไซส์ที่แบบดีมากสำหรับคนตัวสูงนี่ก็คืออันนี้นะปรับสาย step ที่1 และนอกจากที่จะปรับได้อย่างที่เบนบอกไปนะคะ ก็คือเป็นแบบยาวปกติแล้วก็สั้นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีแบบห้อยเอวแบบนี้ด้วย และ texture ของเขาที่เบนชอบก็คือมีความเป็นแบบโคโค่แล้วก็มีความเป็นชาแนลตัวห้อยแบบนี้นะคะ ก็คือถือว่าน่ารักมาก คือตอบโจทย์ในเรื่องของการปรับสาย นอกจากนั้นนะคะก็บางคนนะคะก็มีการห้อยแบบนี้นะ เดี๋ยวเบนให้ดู คือกระเป๋าก็จะเป็นทรงแบบนี้ คือมันทำได้หลายแบบอะค่ะคือซึ่งบางใบอ่ะมันจะทำได้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าตัวสายโซ่ของมันนะคะมันไม่ได้เลื่อนแบบนี้ แต่ตัวใบนี้มันเลื่อนแบบนี้มันก็เลยเป็นตัวที่แบบมีความพิเศษนิดนึง และโดยส่วนตัวนะคะก็คือสีของเขานะที่ให้เลือกใบนี้ค่ะ ก็จะมีสี อันนี้ก็เรียกว่าสีแบบ light purple ใช่ไหมแล้วก็ยังมีสีในเรื่องของสีเทาในเรื่องของสีดำนะคะ ทั้งหมดก็มีประมาณ3ตัว ซึ่งอะไหล่ของเขาเนี่ยคือเป็นอะไหล่ทองแบบนี้ คือเป็นคนที่ชอบอะไหล่ทองทองแบบนี้ คือบางตัวที่อะไหล่อ่ะมันออกที่ไม่ใช่ light gold เลย แล้วเป็น fade fade อ่ะเบนไม่ค่อยชอบนะ คือชอบอะไหล่แบบนี้ เห็นไหม เห็นปะ คืออะไหล่อันนี้ก็จะเป็นทองเลย เห็นปะแล้วก็มีความเล็กกว่าเห็นไหมยิ่งทำนับวันนับวันเนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนให้ดูก่อน ยิ่งทำนับวันนับวันตัวอะไหล่ทองตรงนี้มันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะ คือเท่ากับว่าตัวนี้มันสะพายได้หลายแบบมาก เพราะว่าด้วย texture ของตัวตรงที่ปรับมาแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำได้หลายแบบมากก็โอเคอยู่นะ แล้วก็เรื่องของการเก็บอะค่ะ คือเบนไม่ต้องรีวิวเนาะว่ามันเก็บอะไรได้บ้าง โดยส่วนใหญ่อะค่ะ basic แบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะส่วนใหญ่ก็เก็บได้อยู่แล้ว ก็ตอบโจทย์มากนะ แล้วก็ตัวโซ่เนี่ยน้ำหนักก็คือบาง ก็คือน้ำหนักแบบไม่ถ่วงมาก คือโอเคมาก แล้วก็หิ้วของแล้วก็ความเป็นคาเวียร์หลายคนก็จะมาถามเบนนะคะว่าถ้าเป็นกระเป๋าใบอ่อนอย่างนี้ดูดสีไหม คือเบนต้องบอกก่อน อันดับแรกเลยคือกระเป๋าใบสีแบบอ่อนๆเนี่ยยังไงก็ดูดสีค่ะ คือถ้าจะมาให้บอกว่าไม่ดูดสีคงไม่ใช่ แต่เราต้องใส่เสื้อผ้าโทนที่เราแบบเบาๆแบบว่าละมุนละมุนหน่อยคือสีไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลืมเรื่องสีอ่อนไปได้เลยนะคะ เพราะว่าสำหรับเบนเนี่ยคือกระเป๋าเบนนะไม่เคยมีอะไรสีที่ transfer เพราะเบนน่าจะเลือกชุดที่มันแบบคือเหมือนกับเสื้อผ้ามันไม่ตกไงคือกระเป๋าคือเสื้อผ้าที่สีตกหรืออะไรที่มันสามารถทำให้มันไปแบบ กระเป๋าเป็นสีก็คือจะไม่ได้ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองดูแล้วกันนะคะ วันนี้ก็คือขอจบแบบเพียงเท่านี้นะสั้นๆมาแบบเร็วๆมาก อย่าลืมกดไลค์นะคะ ให้กับคลิปนี้ถ้าถูกใจแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe ให้กับเบนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตาม Instagram ของเบนด้วยละกันเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ